เอาละครับ อันนี้คือ ฟองน้ำรุ่นใหม่ครับ Presentation โดย ลูกออเนท Channel นะครับผม ไหนลูก present ให้คุณผู้ชมดูสิครับว่าเป็นยังไงครับ เป็นไงลูก
นี่ค่ะ <coughs>
มันใช้ดียังไงเนี่ย ฮะลูกบอกคุณผู้ชมสิ
ก็คือมันใช้อย่างนี้ได้
อ๋อ โอ้อันนี้เราก็เป็นฟองน้ำที่ ขัดอ่างน้ำได้ โอ้โห เยี่ยมมากลูกโอ้ดูเนี่ยขัดดีนะเนี่ยอ่างน้ำตอนแรกจะเป็นคราบ สีพวกสีน้ำกับการฝีมือที่ ลูกออเนตเล่นไว้นะครับแล้วก็ใช้ ฟองน้ำซิลิโคนเนี่ยนะครับผม ขัดนะครับผม ออเนตออเนตบอกคุณผู้ชมสิลูกว่า ฟองน้ำซิลิโคนลูกข้างในมันเป็นอะไรลูก
ฟองน้ำค่ะ
เออเนี่ยข้างในเป็นฟองน้ำนะครับส่วนข้างนอกจะเป็นซิลิโคนนะครับ ทำให้เกิดฟองนะครับ แล้วก็ขัดได้ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม โอ้โห นี่ฮะสาธิต ที่การ เออ โอ้โห นี่นะ ใช้ง่ายไหมคะเนี่ย โอ้โหสะอาดเลยนะคะเนี่ย อ่างน้ำโอ้โหเยี่ยมเลยค่ะ โอ้โห
เพราะสามารถทำให้เกิดฟองเยอะขึ้นได้นะคะ
อืม โอ้โหนี่นะคะเนี่ย โอเคลูกปิดคลิปยังลูกปิดคลิปยัง ปิดยังลูกหรือว่ายังดีคะ โอ้โหนี่บีบอะไรนี่ อืมเนี่ยแล้วก็ล้างออกง่ายนะเนี่ย ข้างในจะเป็นฟองน้ำสีขาวนะครับ
บางทีก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อืมอ๋อนี่ครับบีบมาก็จะเป็นฟอง แล้วก็ขัดได้ง่ายนะครับผม โอเค โอ้โหโอเคมากเลยครับแล้วก็จะ ขัดแรงก็จะฟองเลอะกำแพงนิดนึงครับ โอ้โหเยี่ยมมากค่ะ นะฮะ โอ้โหนี่เป็นไงลูกสะอาดเนี่ยค่ะสะอาดเนี่ยค่ะ อันนี้บอกคุณผู้ชมสิคะ
ใกล้จะสะอาดแล้วค่ะ
โอ้ครับ โอ้โหนี่นี่ครับ
สามารถขัดข้างบนได้ด้วยนะคะ
ข้างบนนะคะโอ้นี่ดีดีเลยแล้ว โอ้โหเยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะ โอเคค่ะงั้นปิดคลิปนะครับผมสวัสดีครับ